เฮ้ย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 ไอ้หนุ่ม no ใจเย็น มึง ฮัลโหล shut up อย่าได้มีเป็นครั้งที่สองให้ตายเถอะชีวิตนี้ อ่ะ hey guys สายันสวัสดิ์ตอนเย็นครับคุณผู้ชมทุกท่านที่บังเอิญผ่านมาอยู่กับผมเองช่อง เอ็กซ์ ดี จาก XDStudio นะครับ วันนี้เราอยู่ในระบบผมจะมาเล่นแบบนี้นะครับ Steal an Anime หรือว่าขโมยของ Anime ใช่ไหมครับ ขโมยของ Anime เป็นไง เนี่ยชีวิตจริง <laughs> ผมชอบรูปปกอันนี้ว่ะ Oh my god guy เกม เพลงติดลิขสิทธิ์มาแต่ไกลเลย shut up ปิดก่อนเลย <laughs> เดี๋ยวผมก็ไปใส่เพลงของเรา แล้วมันเล่นยังไงเกมนี้ อืม เดี๋ยวนะ คิวระ ใช่ ไลท์ยางามิ ไม่ใช่ คิระ เราซื้อไปละ เรามีเงินติดตัวมันตั้ง เก้าพันสี่ร้อย เนี่ย แล้วเกมนี้มันเล่นยังไงครับ ไม่แต่เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแปลกๆแปลกๆแปลกๆแป๊บนึงนะ ให้เรามากดเคลมเงินตรงนี้ สามสิบห้า บาทก็เอา โอเค สี่สิบ บาท เฮ้ย motion ลูกตามันขยับว่ะคุณผู้ชม เกมดีนี่ว่ะ ให้ระบบเหมือนเกม tycoon นะ มี quest ด้วย อืม ก็ อ่ะแล้ว อันนี้คืออะไร เอ่อ need หก rebirth นะ ถึงจะสร้างได้อะไรไม่รู้ครับ แล้วเสียงเกมยังดังอันนี้ ขอ shut up สักนิดหนึ่ง <laughs> มา โอเค เดี๋ยวก่อน เราปิด เดี๋ยวเขาจะมาขโมย ใช่ครับ เกมนี้คอนเซปต์คือขโมยครับ คอนเซปต์หลักของเกมเลย ซื้ออนิเมะแล้วก็ปกป้องอนิเมะตัวเอง อันนี้คืออะไรทรังเหรอ อ่า ฮาเนกิ ลูฟี่ แล้วก็ตัวละครจาก อ่า มหาเวทผนึกมาร อืม เกมนี้ไม่มี best girl อนิเมะหรอวะ อืม โอเค เอาคนนี้แทนก็ได้ แม้เขาจะเป็นกับดักแต่ก็ไม่เป็นไร แค่น่ารักก็พอแล้วปะ ให้ตายเถอะ เกมนี้ต้องมีดิ รอไปก่อนแล้วกัน เราลองดูก่อนว่ามีใครบ้างครับ เดกุจาก My Hero เออ Academia ใช่ ใครจะสน don't care อิจิโกะก็ don't care อืม ลินก็ don't care ตัวละครตัวนี้ อืม ไม่น่ารักอะเอาคนนี้แล้วกันครับ มากิมะใช่ปะ จากเซซอนแมน แต่บทเธอน้อยไปหน่อย อืม ไม่ได้ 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 yes <laughs> เราเปลี่ยนชื่อเกมเถอะเป็น เอ่อ ตบหน้า simulator เถอะ ใช่ นี่บ้านผมตรงนี้ เร็ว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 มากิมะ best girl anime อืม ไม่แต่ทำไมตัวละครผู้หญิงมันให้เงินน้อยจังล่ะ คีระให้ เออ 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 น้อยเกินไป โอเค ไม่ต้องปิดประตูแล้วนะ ตัวละครตัวนี้ ซื้อก็ได้ครับ อย่างน้อยเขาก็เป็นผู้หญิงอะ เราจะเน้นแค่ซื้อตัวละครผู้หญิงนะครับ ตัวผู้ชาย don't care ไม่ ฟัฟฟี่ก็ไม่เอา เซาโลก็ไม่เอา ใช่ มากิมะมีแล้วไม่เอา ซ้ำ เฮ้ย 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 หยุด อืม ถังแพงนะ ไม่เอา อันนี้ใครอ่ะพี่ทรงจริงอูเอาก่อนเลยเอาก่อน <laughs> เอาก่อนเลยเป็นไงหาเรื่องเข้าไปทั่ว เราต้องนั่งแบบนี้ไปอีกนานไหมกว่าเราจะได้ตัวละคร Anime best girl เนี่ยนี่ใครเมกุมิใช่ไม่ใช่เมกุมินะเมกุมิใช่ไหม เมกุมิเหรอ ใช่อันนี้อะไรเติมเงินมีฟัฟฟี่เกียร์ห้าช่วยลูฟี่เกียร์ห้าแล้วใครอีกโอ ของหลอกได้เงินนะน้องนี่ไง อินเด็ก โอ้ดูแป๊บ เอ่อมีซากุระอะแต่ซากุระเขามีเขามีผัวแล้วอะ ไม่เอาอะไม่ได้ปะตัวอื่นมีริมูรุด้วยป่ะคุณผู้ชม เฮ้ยทำไมเกมนี้มีตัวละครผู้หญิงน้อยจังเลยอะมีฮินาตะแค่นี้หรอ โอ้ โอ้โอ้โอ้เรียนมา แทบจะหมดหวังหมดลม โอ้โหหมดกำลังใจ ในการเล่นเลยเกมนี้ ดีๆก็คงจะมีทัตสึมากินะครับผม อืมหมดแล้วปะ เออเออโอเคโอเคโอเคเฮ้ยมี มีเบจิโต้ด้วยว่ะไม่ใช่ดิโกจิต้าบูด้วยว่ะเท่จัด ส่วนที่อื่นก็ไม่มีแล้วนะมีเอ่อนั้นด้วยนะ มีเอ่อมินาโตะมีนารุโตะมีซาสึเกะมีโกคูร่างซูเปอร์ไซย่าก็อดมีบุ๊ก มีอะไรเนี่ยไคโดเหรอมีก็มีตัวแรงๆนะแต่ ผมอยากได้ best anime girl ฮัลโหล best anime girl เรื่องนี้น้อยเกินไปเพราะงั้นก็ซื้อมั่วเลยนะคุณผู้ชม ยังคงไม่มีอะไรมานะงั้นเราหารอซื้อตัวละครแพงๆอืม shut up ใครมาตบผมวะ โอ้ย shut up stop โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นผมแค่จะมาหาซื้อตัวละครที่มันให้เงินเยอะๆเนี่ยฮัลโหล แป๊บนึงนะ แล้วถ้าเกิดเราอยาก rebirth เราต้องทำยังไง อ่ะล็อกก่อนเดี๋ยวของหายผมไม่อยากให้เออเรา best girl anime ที่ผมสะสมมาหายถึงแม้มันจะมีแค่เออสองตัวกับอีกคนที่เป็นตัวปลอมด้วยใช่ครับของปลอม <laughs> กับคีราผมไม่รู้ว่ามาทำไม ไม่มีใครแล้วเหรอ มันถูกอ่ะแต่มันก็มีแค่นั้นอ่ะแมวใจเย็นใจเย็นทำไม คนห้องนี้มันป่าเถื่อนกันจังเลย รังแกผู้เล่นใหม่เหรอ เฮ้ยกอนนารูโตะมันมีแต่ตัวซ้ำนี่หว่าแล้วพวกนั้นทำอะไรกัน ซื้อก็ไม่ซื้อแล้วไปตบกันอยู่ตรงหน้าประตูเฮ้ย เดี๋ยวนะ ไคโดเกิด โอ้ god มีโอกาส drop อะไรไม่รู้คูณสองเลยแหละแต่เอาเป็นว่าช่างมันก่อนแล้วกันเอาเป็นว่าลองลงตบๆไปก่อนถ้า drop ก็ drop อ่าฮะ เกมนี้มีบอสด้วย ไม่ใช่เกม เล่นๆไม่ใช่เกม เอ เค ทั่วไปนี่หว่าเป็นเกมดีนี่หว่า โอ้โคตรดังเลย ถอย โอเคเรียบร้อยไม่ทัน มีเออ มีมีป้าซึนาเดะวิ่งมา โอ้แพงจัดอะอยากได้ป้าซึนาเดะอะ แต่มันแพงจังเลยอะผมมีแค่หมื่นกว่า ถ้าเกิดอยากได้ล่ะอ๋อเราสามารถซื้อได้นะครับ อืมนารูโตะ เฮ้ยพอบอสมาแล้วมีแต่ตัวละครแพงๆโผล่มานับสี่แสนผมจะเอาเงินไหนมาผมเพิ่งเล่นใหม่คาคาชิ เดี๋ยวนะเฮ้ยไอ้นี่ลอยจังเลยอะ อิจฉาตาร้อน แถมเขาไม่เปิดบ้านให้เราขโมยด้วยนะเอาซันจิก็พอนะ ฮะ ฮะเดี๋ยวนะมันซื้อตัดหน้าได้ด้วยแล้วผม ไม่เหลือเงินแล้ว ไอ้ หนุ่ม เข้าใจว่ามึงเงินเยอะแต่แบบ <sighs> สภาพ และเงินทั้งชีวิตผมซื้อได้แค่ซันจิแล้วโดนไอ้นั่นตัดหน้าใช่ครับ แล้วผมเสียเงินฟรีที่ซื้อซันจิไปและไม่ได้ใช้แล้วเขาก็กดออกเกมไปแล้วด้วย ให้ตายเถอะซื้อตัดหน้าไปพอกดออกเกมไปอีก นี่สินะสังคมเกมดีๆ <laughs> ผมชอบจริงๆว่ะให้ตายเถอะ อะ เก็บเงินมาแต่ยังไม่ได้ทุนคืนเลยนะซันจิก็หายเดี๋ยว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 อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ stop อ่าอย่าได้ฟิเซอร์ มีไหนมีไหนหยุดห้ามมาซื้อตัดหน้า no no ฟิเซอร์กูฟิเซอร์กูโล โฮไม่ หัวร้อนสตูดิโอใช่ครับผมจะอาละวาดไปทั่วแล้วใครไม่รู้ผมจะไม่ให้ใครซื้อสักคนข้อหาที่ผมไม่ได้ซื้อผมซื้อเปลียงเงินไปสองรอบแต่ไม่ได้อะไรกลับมาครับ และไอ้นั้นก็กดออกเกมอีกแล้ว กูเกลียดชีวิตตัวเองว่ะซื้อนี่ก็ได้อะปลอบใจตัวเอง ไอซิดเอ้ยไม่ใช่ดิเออไททันเราก็ไม่มีปัญญาซื้อนะครับ เดี๋ยวนะผมเพิ่งสังเกตได้ว่า บ้านผมอะ แม่งอยู่ท้ายแถวเลยด้วยไม่ได้เป็นหัวแถวด้วยไม่ได้อยู่ใกล้จุดเกิดเลยนะแม่งเสียเปรียบชิบหายไอ้พวกที่อยู่ใกล้จุดเกิดแม่งก็ได้ก่อนอะดิ โอ้กว่าจะเดินถึงบ้านผมเลยดิแม่งโดนซื้อตัดหน้าไปแล้วอย่างเงี้ย โอ้ชีวิต ผมว่าเซิร์ฟนี้ไม่โอเคแล้วล่ะผมไม่ได้อยู่เออหัวแถวเลยผมอยู่ท้ายแถวด้วยไม่ work เลยแล้วคนที่ซื้อเขาขโมยของผมก็ออกเกมมาแล้วเดี๋ยวเก็บเงินแล้วก็ย้ายเซิร์ฟแล้วกันคุณผู้ชม
Two thousand years later.
เอ้าออกเกมเลย <laughs> ตอนผมย้ายเซิร์ฟแม่งก็ผมก็ยังอยู่ท้ายแถวเหมือนเดิมอันนี้ใครเนี่ยชีต้า ชีต้าเหรอ <laughs> แต่ไม่มันเลยว่ะมีอยู่คนเดียวมีแค่คุณชีต้าแล้วผมจะไปขโมยของใคร แล้วบ้านผมอยู่อย่างไกลกับบ้านคุณชีต้าอยู่อย่างไกลเราก็ต้องล็อกบ้านตัวเองก่อนเนาะผมซื้อริมารุมาด้วยคุณผู้ชมมีนามิแล้วก็มีกัตไชนี่ด้วยเฮ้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 ยชีต้าหยุดหยุดไอ้หนุ่มชีต้า เออล็อก เฮ้ยไม่รู้เรื่องรู้ราวไอ้หนุ่มชีต้านี่ โอเค โอเค งั้นผมครบแสนละ rebirth เลย โอเค นี่ก็เป็นการ rebirth ครั้งแรกนะผม อยากได้นามิอะ นามิ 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 นามิไปก่อนเลย โอเค ซื้อนามิหนึ่งตัว รอบนี้ต้องเอาป้าสนเดชกับโซโลสองตัวนะครับผม อืม ชีต้าเหรอ ชีต้าฮะ เราอยู่เฉยๆกันนะครับ อย่าไปยุ่ง <laughs> อย่าไปยุ่งเขา ผมขอโทษครับคุณชีต้า เฮ้ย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 ไอ้หนุ่มสีม่วง ไททัน เอ้ย ไม่ใช่ไททันดิ ทานอส เดี๋ยวนะ อืม ของฟรี I love ของฟรี ว้าว I love ของฟรี เย้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ถ้าจะไม่ผิดเป็นของคุณชีต้าปะ บ้านข้างผมเนี่ย เรียบร้อยคุณชีต้า <laughs> ไม่ทันแล้ว <laughs> กว่าจะรู้ตัวก็สายกันไปแล้วคุณชีต้าเอ้ย โอ้ shut up อันนี้ก็แม่งหลอกแตกเงินจริงเลย แค่วิ่งมาเตะนิดเดียวเอง เนี่ยเราไม่ต้องไปซื้ออะไรละ เราแม่งรอขโมยของคนอื่นดีกว่า ตอนนี้คุณชีต้าคงกวดเป็นปืนเป็นไฟไปแล้วเนี่ย ไปไหนแล้วไม่รู้ละ ไม่มีใครให้ขโมยเลย มันมีอยู่แค่สามคนอะ คนนี้เขาก็เป็นผู้เป็นผู้เล่นใหม่อะ เราไม่ไปขโมยเขาดีกว่า คุณชีต้าเขาจะซื้ออะไรไปกลับไป อืม เขาจะซื้อตัวนี้กลับไปว่ะ อืม เออ เอาหน่อย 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 ทักทาย โอ้ยเจ็บ อืม แต่เขาไม่มาเฝ้าบ้านเขาเลยอะ อืม ใช่ไหม ไม่มาจริงเหรอ <laughs> ไม่มาจริงเหรอ ไม่มาจริงเหรอ ไม่มาก็ของฟรีนะ แหมมันเขามาดูลาดเรา <laughs> ละเมอนะใจเย็นนะคุณชิต้า เดี๋ยวเราแปดวิ เราต้องล็อกบ้านก่อนนะก่อนที่จะไปขโมยของคนอื่นนี่ เอ้ย เอ้ย เอาหน่อย เอาหน่อย เอ้ย ล็อกหน่อยไป อืม อะไรคุณชิต้า ไม่มี ไม่มีเลย <laughs> ระแวงกันเราอะ <laughs> ไปไปละกู หาน้องอีกละ อืม ไปก่อน ไปก่อน ไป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  ทำกันใหญ่จะต้องนิ่ง ไม่ล็อกบ้านอย่างนี้ก็หวานหมูแล้ว ไม่ต้องซื้อเนี่ย สี่หมื่นแปด ไปเลย <laughs> ไปละ เว้ย เข้ามาแล้วคุณผู้ชม ไม่นะ เย้ย รู้สึกรอบนี้เขา เราคอมกว่าเดิม <laughs> ไม่ได้ปะ <laughs> คงจะแบบ คงจะแบบโกรธจัดอะ ไม่ได้ละ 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 เราต้องรีบวิ่งเข้าบ้าน เขาโกรธแค้นมากตอนนี้ ผมไม่กล้าซื้อเลย เดี๋ยวเขาซื้อตัดหน้าโอ้ย ไม่ไหวแล้ว สู้ไม่ได้ respawn เลย <laughs> แขนจัด อ่ะ โอ้ยังไม่ได้ อีกตั้งสิบกว่าวิรอนะผม เราต้องล็อกบ้านก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ปลอดภัยนะครับ รู้สึกว่าคุณชีต้าช่วงนี้เขาระแวงจังนะครับ ธานอสก็จะมาบ้านผมอีกแล้ว ไม่ได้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  เออ ล็อกหน่อย คุณชีต้าเขาระแวงจังเลยช่วงนี้ เขาเดินไปเดินมาตลอดเลย ส่งไม่มีโอกาสได้ได้ขโมยแล้วนะครับ แบบนี้ เขาไม่ไปไหนเลย ไม่ไปไหนเลยก็เก็บเงินก่อนแล้วกัน ผมเอามาส่งตัวเองยังไม่ได้ซื้อตัวเพิ่มเลย เฮ้ยโซโลมา ไม่ได้ครับ อันนี้เป็นกิจกรรมต้องเอา เฮ้ยเขาเก็บไปแล้วว่ะคุณผู้ชม เสียดายจังเลย เสียดายจังเลย อ่ะซื้อตัวนี้แล้วกัน นี่เดินเข้าไป เฮ้ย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 ไอ้หนุ่ม เอาปล่อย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  มัน มัน มันถูกลงไป เอาดิ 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 มาดิ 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 โอ้โห ใครเขากลัวกัน มาดิ เอ้ย มาดิ พอเถอะ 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 จะไปทำงานทำการบ้าง โอ้ย ให้ตายเถอะ อีกแปดวิ ออกบ้านก่อน <laughs> เราล็อกบ้านก่อนแล้วกัน อีกสามวิ เอ โอเค ไปได้ เขาซื้อแค่ทันจิโร่นะครับ เราก็จะไปขโมยทันจิโร่เขานี่แหละ ไป เขาจะกลับมาทันไหมกลับมาทันอีกแล้วคุณผู้ชม ยังไงผมก็ไม่รอดว่ะ <laughs> ไม่รอดวะ ไม่ไหววะ ไม่มีเงิน เอ้ย ตัวนี้ Best Anime Girl ซื้อเลย เรียบร้อยเขาล็อกบ้านแล้ว <laughs> ทำไมไม่ล็อกตั้งแต่แรกวะ <laughs> หรือว่าเขาเพิ่งล็อกเป็น อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ อืม ไม่มีใครให้ขโมยแล้วเหรอ คนคนนี้เขาระวังดีจังเลยเนี่ย เขามีตัวหมดเยอะเลยนะ อืม นี่ไง ของฟรี เอ เอฟ เค เหรอ เดี๋ยวนะดู มีมากิมะ มีนารูโตะ อืม ตัวนี้เรามั้งแพงสุดแล้วครับ เจ็ดพันห้าร้อย เอาตัวนี้แหละ อ่ะ เอ เอฟ เค เอาไปแล้ว <laughs> ไปก่อนนะเพื่อน มาแล้วลูกจ้า สุดโกโกวาที่หนูอยากได้ นี่แหละของดีคุณผู้ชม เราไม่ต้องมาซื้อนะ ขโมยเอา เนี่ยครับ ได้ละ กี่ตัวเนี่ย สี่ตัวละ ซื้อไปแค่นามิกับอันนั้นครับ ใครไม่รู้จากเรื่อง เอ่อ อะไรนะ มันชื่อเรื่องอะไรไปนะ ผมจำไม่ได้นะ โตเกียวกูล ใช่ แค่นั้นครับ สี่ตัว เราต้องรอเก็บเงินซื้อ อ่า อิจิโกะ ไม่ใช่ดี โซโลกับป้าซึนาเดะอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมหาก่อน โอ้ ตัวนี้มาบ่อยแฮะ แต่มันแพงมากนะ ผมไม่มีเงินซื้ออีกตัวละโอ้ย เขาล็อกแล้วว่ะ คุณชีต้าเขาล็อกบ้านเขาแล้ว เขาปลอดภัยอะคุณผู้ชม เขาปลอดภัยอะฮะ ปลอดภัยอะฮะ อืม หายไปไหนไม่รู้ละคนคนนี้ โอ้ย โอ้ย จะมาขโมยของแล้วก็จะมาหาเรื่องอยู่เนาะ อุตส่าห์คนเจ้าของเขาไม่อยู่เนี่ย ฮัลโหล ชีตา ชีตา you can stop เออ ไม่ stop เลย ไม่ทันละ ผมว่าผม respawn เลยแล้วกัน เขาคงจะหาเรื่องผมไปทั้งวันในวันนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน เก็บเงิน ติ๊ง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 โอ้ มีแค่นี้เหรอ อีกสี่วิเดี๋ยว เปิด barrier ก่อน ตึ๊ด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  โอ้แต่เงินมันขึ้นช้ามาก ผมไม่ได้ซื้อตัวละครเลย ขนาดเราไม่ได้ขึ้นซื้อตัวละครเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ยอมซื้อหรือเปล่า เราเราต้องไปซื้อเอง จะขโมยของเขาก็อย่างเดียวก็ไม่ได้ไหม คุณธานอสเขากลับมาแล้วเนี่ย ขโมยย่างอะเนี่ย <laughs> ระแวงจัด ระแวง ระแวงจัด ระแวงจัดเลย มา รอบนี้เราไม่ยอมละ โซโล นี่ซื้อหน่อย เอ้ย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  โซโลผม ทำไมมันแพงจังเลยอ่ะ โอ้ย ซื้อแล้วไม่มีเงินแล้วเนี่ย อย่า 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 ขอร้อง เงินกูทั้งชีวิตกูแล้ว ชีต้า กูเกลียดมึง ใช่ กูเกลียดมึง แล้วมันก็ล็อกบ้านอัดหน้าผมด้วย ให้ตายเลยชีวิตนี้ ไม่เอาลินก็ไม่อยากได้ โซโลตัวที่สองผมแม่งลอยหลุดหายไปกับตา และชีต้าเขาก็ไม่ล้มเลิกชีวิตนี้ เคยตามราวีผมไปตลอดชีวิตที่เขาจะยังมีชีวิตอยู่ <laughs> บ้านผมเปิดอีกแล้ว ล็อกบ้านก่อน เออ เรียบร้อย มา ชีต้า ไม่อยากไปยุ่งกับเขาอะ ปล่อยเขาไปแล้วกัน โอ้ย มันตบได้อยู่เหรอเนี่ย อืม ไป ไปต่อ เราหา เฮ้ย นี่ไง ซึนาเดะ เรียบร้อย ได้ซึนาเดะแล้ว เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่า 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 ซึนาเดะ ไม่ได้ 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 อันนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ no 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 กูไม่มีเงินซื้อแล้ว ถ้ามึงซื้อตัดหน้ากูอีกรอบนี่คือกูจนเลย เฮ้ย คุณชีต้าเข้าไปแล้วว่ะคุณผู้ชม <laughs> โอ้ กว่าจะไป แต่ต่อเขาจะไปเราก็ยังมีเอ่อของเขาอยู่ดีนะครับ อ่ะตอนนี้เราเหลือแค่รอโซโลตัวเดียวเลยชีต้าเข้าไปแล้วไม่มีคู่อริของเราละ บ้านข้างบ้านเราก็เงียบเนี่ยมาดาระ หกสิบ เอ็ม ใครจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ อ่ะตอนนี้ก็ค่อนข้างจะสงบ อืม เราจะไปทางไหนต่อดี มาประเด็นใหม่เขาก็ระวังตัวแจ๋เลย และบ้านผมก็ไม่ได้อยู่หัวแถวด้วยให้ตายเถอะโคตรแซดเลยโซแซดกลาย ทำไงดี เว้ยแล้วใครมาตบผมไอ้นี่อีกละ อยู่เฉยๆไม่เป็นเหรอฮะ เว้ยบ้านตรงนี้รวยจัดเลย มีตัวละครที่ผมไม่เคยมีด้วยมีเอ่อ เบจิต้าสี่แสนเลยนะแพงมากเลยนะแต่เขาระวังตัวเองดีมากเลย น่าจะเป็นบ้านของเบคอนตัวนี้หรือเปล่า ไม่รู้ อ่ะเราปล่อยให้เขาไป เขาจะทำอะไรก็ปล่อยเขาทำนะ เราจะยืนให้เขาตบ เอาจนเขาเบื่อนะครับ ให้เขาเบื่อก็เย่แล้วมาดิมาดิเฮ้ยมาดิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ไอ้หนุ่มโนใจเย็นมึงฮัลโหล shut up อย่าได้มีเป็นครั้งที่สองให้ตายเถอะชีวิตนี้ เล่นกับพี่นี่ไม่รู้เรื่องซะแล้วโอ้โหรอก่อนรอก่อนอันตราย <laughs> เดี๋ยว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 เจอกันเดี๋ยวเจอกันไอ้หนุ่มเสื้อแดง เอ็งเป็นใครมาจากไหนโหล เอ้ย อืม ไปก่อนเถอะ ไม่ได้โซโล่เราต้องเก็บก่อน ซาสึเกะก็เท่ซื้อก่อน อืมได้สองตัวเลยเดี๋ยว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 เจอกันเดี๋ยวเจอกันแม่วิ่งหนีจุบตูดวิ่งหนีจุบตูดเหรอฮะ ทำอะไรไม่คิดว่า อ่ะนายมาสองตัวตอนนี้เราก็ครบแล้วนะครับฮะ รีเบิร์ใช้เงินล้านกว่าโอ้วันนี้ผมคงไม่ถึงล้านละ เอาละคุณผู้ชมสำหรับเกมอันนี้เกมขโมย Anime ก็คงขอพักเท่านี้นะผมเล่นมาครึ่งชั่วโมงแล้วแค่คลิปที่ผมจะตัดไปนี่ก็คงเป็นยี่สิบนาทีแล้วมั้ง เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าหรือว่าเกมอื่นนะครับผมก็เอาไว้เจอกันครับผมกับสวัสดีครับ เออที่สำคัญนะครับคำเตือนการลักขโมยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับผมก็เพราะฉะนั้นก็อย่าทำตามนะครับผมก็เล่นแค่ขำๆภายในเกมก็พอนะครับในชีวิตจริงก็อย่าไปทำนะครับผม